ไม่เป็นหนี้มีเงินเย็น แล้วก็ลงทุนเป็น สามอย่างนี้ทำให้คุณโคตรรวยรวยเร็วมาก แต่คนส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะมาเถียงบอกว่า มันก็ต้องมีหนี้กันบ้าง อย่างเช่นบางทีหนี้เป็นหนี้ดีใช่ไหมแบบไปยืมแบงก์มากู้มาลงทุนเช่น ห้างสรรพสินค้าโรงแรมก็ต้องมีการกู้เงินบ้าง แต่ผมบอกได้เลยนะ ความสงบใจนี่แม่งสำคัญกว่าอีก เพราะกู้เงินเนี่ยไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยใช่ไหมล่ะ โอเคแล้วคุณก็ต้องมีกดดันแล้วว่าจะทุกเดือนกูต้องมีกำไรมากลบไอ้ดอกเบี้ยนั่นแหละแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหลายแหละเพราะว่ามันกู้เงินไปแล้วมันก็ต้องมีธุรกิจขึ้นมาแล้วแล้วมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายมันต้องมีพนักงานมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยการไม่เป็นหนี้เนี่ยซื้อให้ได้คือความสงบใจ สองอย่างนี้นะความสุขกับความสงบใจเนี่ย มันเป็นสิ่งที่แม่งเหนือเงินอะ แต่คุณมีทั้งหมดได้ที่ผมสอนให้คุณมีเงินเยอะๆรวยเยอะๆเพราะอะไร มันซื้อพวกนี้ได้ มันซื้อความสงบใจได้มันซื้อไม่ต้องเป็นหนี้ใครไม่ใช่ว่าตื่นขึ้นมาทุกวันแม่งกูรู้แล้วว่าวันนี้กูเงินหายไปแล้ววันนี้กูรู้กูต้องจ่ายดอกเบี้ยกับค่าใช้จ่ายกูต้องไปฟาดฟันทำ marketing เพื่อที่จะให้เงินมันเข้าแล้วไม่มีอะไรสบายใจเท่ากับ ตื่นขึ้นมาก็ ถ้ากูทำกูก็ได้เพิ่มถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไรเท่าเดิม นี่แหละตอนที่ผมเริ่มทำออนไลน์แม่งเป็นอารมณ์นี้เลยผมเริ่มออนไลน์นะ10 ปีที่แล้วนะ มีพนักงานคนเดียวเนี่ยตอนนี้จาก 200,000 ตอนนั้นอะ ต้นทุน 200,000 เริ่มมา ตอนนี้เป็นหลักพันล้านขึ้นมาเร็วมาก แล้วไม่ใช่ผ่านล้านผมคนเดียวผมสร้างลูกศิษย์ลูกหาทั้งประเทศเต็มไปหมดเลยที่ทำเป็นเงินเป็นมูลค่าขึ้นมาแล้วเขาก็ไปสร้างลูกศิษย์ลูกหาต่อกัน แปลว่าเราสร้างโหคนรวยขึ้นมามหาศาลสิ่งที่ผมสอนกลายเป็นมูลค่าไม่รู้กี่แสนล้าน ไอเดียนี้มัน work ทั้งหมดทั้งมวลเริ่มมาจากบัณฑิต จ้างพนักงาน1คน 15,000 แล้วก็ไอเดียแล้วเริ่มมาจากหลักคิด หลักที่ใช่อ่ะ ผมไม่เป๋ไปจากหลักที่ใช่อ่ะเอาเงินเก็บใช้ 200,000 บาทเอาเงินเก็บใช้สำหรับเริ่มธุรกิจนี้ แล้วไม่ยืมเงินเพราะอะไรมันสบายใจ แล้วแปลว่าอะไรทุกวันไม่ได้รู้สึกว่าเริ่มแบบติดลบเว้ยไม่ได้เริ่มแบบไฟลนก้นไม่ได้เริ่มแบบกดดันแต่เริ่มแบบ creative idea ผมมีพนักงานหนึ่งน่าจะเงินเดือนประมาณ 15,000 ตอนเธอเริ่มนะครับ10 ปีที่แล้วนะเป็นเลขาผม 15,000 ขายหนังสือ2เล่มผมต้องขายหนังสือ2เล่มขายหนังสือ2เล่มนี่แม่งไม่ยากนะขายหนังสือ2เล่มกูสบายใจละ แล้วก็ทำให้หนังสือ2เล่มแม่งเป็นอัตโนมัติอ่ะคือใช้ระบบอะไรบางอย่างใน Facebook หรืออะไรบางอย่างที่แม่งบอกว่า2เล่มนี่แม่งเป็นเรื่องทุกวันกูได้แน่นอนแปลว่าอะไรแปลว่าค่าใช้จ่าย cover แล้วทุกวัน ผมฝึกตัวเองอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าทุกอันวันนี้ฉันทำ marketing อะไรเพิ่มดีวะมันก็เป็นบวกสิใช่ไหมผมว่าเพิ่มขายหนังสือได้เพิ่มอีก5เล่มคราวนี้แม่งบวกแล้วเริ่มทุกวันด้วยความบวกบวกบวกโดยไม่มีค่าใช้จ่ายมาแบบถ่วงเราผมเลย train ตัวเองแบบเนี้ย train ตัวเองด้วยการคุมอะไรเล็กๆเพราะตอนนั้นผมไม่เป็นเลยเรื่องธุรกิจนี้แม่งไม่เป็นเลยเคยแต่คุมออเคสตราวงใหญ่ๆใช่ไหมดูโน้ตเยอะๆอย่างเงี้ยแต่ว่า คุมธุรกิจไม่เคยทำ เราก็แบบว่าไม่อยากขาดทุนเว้ยกูก็เริ่มเล็กๆผมก็เริ่มคุมที่ประมาณ แค่ค่าใช้จ่าย 15,000 บาทของลูกน้องเพราะว่ามันไม่ได้ขายแค่2เล่มอยู่ได้เรื่อยๆใช่ไหมสักพักมันก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นตอนนี้แบบว่าเดือนหนึ่ง8หลักนะครับจนโตขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิชาที่ผมจะสอนนะครับเปลี่ยนธุรกิจเป็นเครื่องผลิตเงินนี่คุณขาดไม่ได้เลยเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า ถ้าคุณอยากจะมีอะไรที่นำเงินเข้ามาได้โดยไม่มีขีดจำกัด คุณจะต้องไม่ใช่พนักงานประจำ คุณจะต้องมีธุรกิจอะไรบางอย่าง และในยุคนี้ มันง่ายมากที่คนคนหนึ่งจะมีธุรกิจ ในสมัยก่อนถ้าคุณจะมีธุรกิจคุณจะต้องไปนั่งเปิดร้านต้องมีเงินทุนจะต้องไปยืมแบงก์จะต้องไปอะไรวุ่นวายไปหมด แต่สิ่งที่ผมสอนคือ ทำยังไง แทบจะไม่ต้องใช้ตังค์ คุณแค่ต้องใช้สมอง คุณไม่ต้องใช้เงินลงทุนมีคนแม่ง confirm เลยนะในโลกนี้นะมีเงินที่จะอยากลงทุนเยอะมาก ขอแค่ไอเดียดีๆสักอันหนึ่ง และคนที่มันพร้อมที่จะทำงาน ที่มันรักไอเดียนั้นแล้วมันไม่ต้องมีเงินเลย0 บาทยังได้เลยคนในโลกนี้ผมเป็นคนหนึ่งอ่ะในโลกนี้มีเงินมีคนที่อยากลงทุนเยอะ ที่มันหาไอเดียดีๆแล้วก็คนที่แม่งพร้อมที่จะทำไอเดียนั้น ให้เป็นไอเดียทำเงิน